ยินดีต้อนรับ ท่านคณะกรรมการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเพชร ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนบ้านโล๊ะป่าห้า เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงราย เขตหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า หมู่ เจ็ด ตำบลแม่ข้าวต้ม อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย ทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จัดการศึกษาการเรียนการสอนแบบเรียนรวม มีหลักการจัดการเรียนรู้ โดยใช้รูปแบบการเรียนรู้ Active Learning ปัจจุบันมีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เก้า คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการจำนวน หนึ่ง คน ครูธุรการจำนวน หนึ่ง คน และนักการภารโรงจำนวน หนึ่ง คน มีนักเรียนทั้งหมดจำนวน หนึ่งร้อยหก คน ภายใต้การบริหารงานแบบมีส่วนร่วมโดยนายวสุรัตน์ เขื่อนแสง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโล๊ะป่าห้า จากการศึกษานักเรียนเป็นรายบุคคล พบว่าไม่มีนักเรียนที่ติดยาเสพติดและอบายมุข และไม่มีนักเรียนกลุ่มเสี่ยง ดังนั้น จึงมีนโยบายให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาดำเนินการให้ความรู้ด้านยาเสพติดแก่นักเรียนเป็นประจำอยู่เสมอและต่อเนื่อง เพื่อให้นักเรียนไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด โรงเรียนบ้านโล๊ะป่าห้าได้นำนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สี่ต้องสองไม่สู่การปฏิบัติระดับโรงเรียน อีกทั้งได้ดำเนินการตามยุทธศาสตร์โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ซึ่งประกอบไปด้วย ห้า มาตรการดังนี้ การดำเนินงานตามมาตรการด้านการป้องกัน มีการดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาวจำนวนทั้งหมด หก ห้อง ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินห้องเรียนสีขาว มีผลการประเมินในระดับดีเด่น มีการมอบเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวในทุกๆเดือน โรงเรียนได้ดำเนินงานตามมาตรการและนโยบายสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีการจัดการเรียนการสอนที่สนับสนุนและส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนนโยบาย เพื่อให้เป็นสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การดำเนินงานตามมาตรการด้านการค้นหา ได้ดำเนินการเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน เพื่อรับทราบข้อมูลต่างๆ และนำมาวิเคราะห์สภาพปัญหาความต้องการความจำเป็นและความสามารถพิเศษของนักเรียนแต่ละคน มีการคัดกรองนักเรียนทุกชั้นเรียน ผลปรากฏว่านักเรียนอยู่ในกลุ่มปกติ ร้อยละหนึ่งร้อย มีรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติด รายงานระบบดูแลและติดตามการใช้สารเสพติดในโรงเรียน ในปีการศึกษา สองพันห้ ร้อยหกสิบเจ็ด โดยไม่พบผู้ที่เกี่ยวข้องกับสารเสพติด บุหรี่ เหล้า เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การดำเนินงานมาตรการด้านการรักษาและส่งต่อหน่วยงานต้นสังกัด กระทรวงสาธารณสุขหรือหน่วยงานอื่น โดยมีกระบวนการดำเนินงานด้านการรักษาเป็นไปตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของครูที่ปรึกษา ซึ่งจากการดำเนินงานที่ผ่านมา พบว่าไม่มีนักเรียนและกลุ่มเสี่ยง มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา เพื่อเฝ้าระวังสถานการณ์สภาพปัญหาพฤติกรรมนักเรียน ประสานตรวจสอบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ผลการดำเนินงาน พบว่าโรงเรียนบ้านโลป่าห้าเป็นโรงเรียนที่ปลอดยาเสพติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โรงเรียนบ้านโลป่าห้าได้จัดกิจกรรมอบรมคุณธรรมในทุกวันศุกร์ให้กับนักเรียน เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรมนำชีวิต มีจิตสำนึกรักตนเอง เห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่น มีจิตอาสาทำงานที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมด้วยความสมัครใจ การดำเนินงานมาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนบ้านโลป่าห้า ดำเนินการติดตั้งตู้แดงเสมารักษ์ เพื่อรับเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุข เพื่อให้นักเรียน ผู้ปกครองและประชาชนสามารถดำเนินการร้องเรียนเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุข ผ่านตู้แดงเสมารักษ์ ผ่านเพจ Facebook โรงเรียนบ้านโลป่าห้า ดำเนินการจัดตั้งกลุ่มเสมารักษ์ เป็นการดำเนินงานของสมาชิกในกลุ่ม โดยมีคุณครูที่สามารถให้คำปรึกษานักเรียนได้ หรือนักเรียนจะเขียนปัญหาที่เกิดขึ้นกับตนเอง ปัญหาที่พบ เพื่อนำมาใส่ตู้แดงเสมารักษ์ โดยข้อมูลจะถูกเก็บเป็นความลับแล้วคุณครูที่ปรึกษาจะหาแนวทาง ให้คำแนะนำ คำปรึกษากับนักเรียนเป็นรายบุคคล โดยทำบันทึกข้อมูลเพื่อจัดเป็นแนวทางในการแก้ปัญหาได้อย่างถูกวิธี มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านโลป่าห้า ได้ดำเนินงานอย่างเป็นระบบ เพื่อให้ปลอดยาเสพติดอย่างเข้มแข็งและยั่งยืน โดยดำเนินงานดังนี้ กำหนดนโยบายยุทธศาสตร์มาตรการต่างๆ เพื่อเป็นแนวทางในการเอาชนะยาเสพติดตามยุทธศาสตร์พลังแผ่นดิน เอาชนะยาเสพติด โดยมุ่งการดำเนินยุทธศาสตร์ด้วยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายในโรงเรียน โดยไม่เกิดผลกระทบในทางลบ เพื่อเป็นรากฐานในการนำไปสู่ความยั่งยืนของการแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุข มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานจัดทำโครงการและกิจกรรม เพื่อเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดไม่ให้เข้าสู่โรงเรียน และมีห้องปฏิบัติงานเสมารักษ์ มีศูนย์การเรียนรู้ตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขโดยสภานักเรียน นักเรียนแกนนำและครู เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้เกิดขึ้นในหมู่นักเรียน สร้างเครือข่าย สร้างความเข้มแข็งให้โรงเรียนและผู้ปกครอง
โรงเรียนบ้านโล๊ะป่าห้า ได้ดำเนินการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับโรงเรียนในกลุ่มแม่ข้าวต้ม สถานีตำรวจภูธรบ้านดู่ จังหวัดเชียงราย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแม่ข้าวต้ม บ้านโลป่าห้า รวมไปถึงผู้นำหมู่บ้านทั้ง ห้า หมู่บ้าน ในเขตพื้นที่บริการ โรงเรียนบ้านโลป่าห้า ได้รับความร่วมมือและประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบูรณาการบริหารแบบมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน อาทิเช่น การร่วมมือกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแม่ข้าวต้มในการตรวจสุขภาพนักเรียน สถานีตำรวจภูธรบ้านดู่มาให้ความรู้ และโรงเรียนในกลุ่มแม่ข้าวต้มที่มาแลกเปลี่ยนความรู้ ความคิดเห็นเกี่ยวกับปัญหายาเสพติด การป้องกันยาเสพติด โดยนักเรียนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันผ่านกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขผ่าน Line Meeting รวมถึงการกำกับติดตามประเมินผลและรายงานผลเกี่ยวกับการป้องกันยาเสพติดต่อหน่วยงานอย่างต่อเนื่อง ครูประจำชั้นจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาวด้วยการให้นักเรียนคัดเลือกหัวหน้าห้อง และรองหัวหน้าห้องฝ่ายการเรียน รองหัวหน้าฝ่ายการงาน รองหัวหน้าฝ่ายสารวัตรนักเรียน และรองหัวหน้าห้องฝ่ายกิจกรรม พร้อมทั้งนักเรียนแกนนำทั้งสี่ฝ่าย และร่วมกันคิดคติประจำห้องเรียนให้นักเรียนได้รู้จักบทบาทหน้าที่ของตนเอง พร้อมทั้งการบันทึกการปฏิบัติงานทุกวัน และจัดทำแผนผังห้องเรียนสีขาวไว้ในห้องเรียน การดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาวของโรงเรียนบ้านโลป่าห้าใช้รูปแบบวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศการพัฒนาสถานศึกษาปลอดภัยไร้ยาเสพติด พิชิตอบายมุขด้วยไมโมเดล ตามแนวทางเข้าใจเข้าถึงพัฒนาใช้เทคนิคการบริหารงานแบบคุณภาพ พี ดี ซี เอ ซึ่งเป็นแนวคิดในการพัฒนางาน พัฒนาองค์กรให้เกิดประสิทธิภาพในการดำเนินงาน โดยมีเป้าหมายเพื่อสนองนโยบายต่างๆ ของกระทรวงศึกษาธิการ โดยเป็นรูปแบบที่ใช้สำหรับแก้ไขปัญหาต่างๆ ภายในโรงเรียนได้เป็นอย่างดี เพราะมีหลักสำคัญ สี่ ประการที่ครอบคลุมทุกด้านคือ หนึ่ง Management by Objectives การบริหารโดยยึดวัตถุประสงค์เพื่อดำเนินการตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยจัดระบบโครงสร้างการบริหารและการดำเนินงานจัดวางตัวครู บุคลากร นักเรียนแกนนำ และคณะกรรมการรับผิดชอบ จัดทำแผนการดำเนินงาน การนิเทศติดตามผลการดำเนินงานเพื่อให้คำแนะนำในการพัฒนา สอง Information มีการจัดเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบและจัดทำเป็นสารสนเทศ ทั้งเอกสาร ไฟล์ ประมวลผล รูปภาพ คลิปวิดีโอ ไฟล์นำเสนอในระบบจัดเก็บที่เชื่อมโยงกับสังคมออนไลน์ เช่น Facebook ไลน์ Google สำหรับการจัดการกลุ่มการเรียนรู้และชุมชนแห่งการเรียนรู้ร่วมพัฒนา สาม Network สร้างเครือข่ายทั้งภายในและภายนอกโรงเรียนประกอบด้วย คณะกรรมการสภานักเรียน นักเรียนแกนนำ ผู้บริหาร ครูและบุคลากร โดยได้รับความร่วมมือจากชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ Professional Learning Community พี แอล ซี สำหรับเครือข่ายภายนอกประกอบด้วยการประสานความร่วมมือกับโรงเรียนกลุ่มแม่ข้าวต้ม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา หน่วยงาน องค์กรในชุมชน โดยการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้และร่วมกันขับเคลื่อนการพัฒนาโรงเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขที่มีประสิทธิผลและประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สี่ Do and Development การปฏิบัติและพัฒนาของโรงเรียนบ้านโล๊ะป่าห้า ตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ดำเนินกิจกรรมตามเป้าหมายอย่างเข้มแข็ง โดยมีนักเรียนแกนนำครูผู้บริหารและบุคลากรทั้งภายในและภายนอกปฏิบัติงานควบคู่กับการติดตาม ตรวจสอบคุณภาพการดำเนินงานด้วยความจริงจัง และนำผลมาพัฒนาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลและมีผลงานดีเด่นเชิงประจักษ์อย่างต่อเนื่องดังนี้ รางวัลเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทยปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนต้นแบบพัฒนาคุณภาพการต่อยอดการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ด้วยการบูรณาการแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นกับหลักสูตรสถานศึกษา นางสาวสายชน มโนวงศ์ ครูโรงเรียนบ้านโล๊ะป่าห้า ได้รับคุรุชนคนคุณธรรมประเภท ครูผู้สอนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับเขตตรวจราชการที่ สิบหก ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ
เก้ายุคเนี่ยเขาแอนตี้รัก เสพแล้วไม่แค่บอกเลยไม่ต้อง ใครเฟี้ยวแบบชวนอะป้ายยาบอกให้ลองดู
หัวใจสีขาวร่วมกันต่อต้านยาเสพติดงดเหล้าเข้าพรรษากัน
แค่ก้าวเล็กๆอาจดูเล็กน้อย แต่ข้างในนี้มีความหมายอันยิ่งใหญ่ ก้าวแต่ละครั้ง บอกกับตัวเองมันคงไหว ก็ขอแค่ใจไม่หวั่นไหว
ไอ้น้องบุหรี่สักมวนไหม ไม่ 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 ตั้ม ไม่ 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 พวกเรา นักเรียนปสอง เรียนเต็มคาราเบล ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
โอ้ no no ไปโดนตัวไหนมา
สาบานได้เลยไม่เคยรักใครเท่าเธอมาก่อน โอ้แม่บังอ่อนอย่างอ่อนไปเล หัวใจทั้งดวง
มุ่งมั่นแก้ไข ขจัดภัยสารเสพติด ภาษาไทยวันนี้ขอเสนอคำว่า ยาบ้าและยาเสพติด บ้าและยาเสพติดน่ากลัวน่ากลัว ไม่เอาไม่เอาน่ากลัวน่ากลัวนักเรียนป สี่ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดใฝ่เรียนใฝ่รู้ใฝ่กตัญญู รู้ทันยาเสพติด
วนยอมเป็นทาส ไอ้พวกยาเสพติด
สเกลยุคเนี้ยเขา anti-drug เสพแล้วไม่เทบอกเลยไม่ตอส ใครเฟี้ยวแบบชวนอะป้ายยาบอกให้ลองดูสักตาต้องกล้าพูดเลยว่าไม่ ว่าไม่ ว่าไม่ ลูกเสือรุ่นใหม่ไม่อาบไม่พี พวกสารเคมีไม่ดีนะครับ เสียชีพได้อย่าเสียสัตว์แต่ก้อนเสียงดังอะฟังชัด ว่าเราจะไม่เล่นยา ไม่เล่นยา ไม่เล่นยา
เด็กรุ่นใหม่ ยาบ้ายาเสพติดเย้ ห่างไกลยาเสพติดแล้วชีวิตจะปลอดภัยนะจ๊ะ เย้ ป หกร่วมใจ ต้านภัยยาเสพติด เย้